สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวยุภาวรรณ พราหมณี อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ ห้องสาม เลขที่สามสิบสี่ วันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับประเทศกัมพูชา ประเทศกัมพูชาหรือเขมร มีชื่อเป็นทางการว่าพระราชอาณาจักรกัมพูชา เป็นประเทศที่ตั้งอยู่ในส่วนใต้ของคาบสมุทรอินโดจีน ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีพื้นที่ทั้งหมด หนึ่งแสนแปดหมื่นหนึ่งพันสามสิบห้า ตารางกิโลเมตร มีพรมแดนทิศตะวันตกติดกับประเทศไทย ทิศเหนือติดกับลาว ทิศตะวันออกติดกับเวียดนาม ทิศใต้ติดกับอ่าวไทย คำขวัญของประเทศกัมพูชานั่นก็คือ ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ เพลงชาติของกัมพูชานั่นก็คือเพลงนคร เดี๋ยวจะเปิดเพลงให้ฟังนะคะ เพลงชาติของกัมพูชานะคะ มีเวลาทั้งหมดหนึ่งนาทีครึ่ง มีเมืองหลวงชื่อว่าพระนครพนมเปญนะคะ ภาษาทางราชการนั่นก็คือภาษาเขมร และมีบางส่วนคือฝรั่งเศส อังกฤษ เวียดนาม จีน ไทย มีประชากรทั้งหมด สิบสี่จุดหนึ่ง ล้านคนต่อปี มีการเพิ่มอัตราส่วนของประชากร ร้อยละสองต่อปี การปกครองเนี่ยคือ รัฐเดี่ยว รัฐสภา ราชาธิปไตย ภายใต้รัฐธรรมนูญ นายกรัฐมนตรีคือ สมเด็จฮุนเชน ประวัติของประเทศกัมพูชา อาณาจักรฟูนัน มีตั้งแต่ปี หกสิบแปด ถึง ห้าร้อยห้าสิบ ปีก่อนคริสตศักราช อาณาจักรเจนละ ตั้งแต่พ.ศ. ห้าร้อยห้าสิบ ถึง แปดร้อยสอง ยุคมืด ตั้งแต่พ.ศ. หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด จนถึง หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสาม เอกราชจากฝรั่งเศส ในวันที่ เก้า พฤศจิกายน ค.ศ. หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม เข้าร่วมสหประชาชาติ สิบสี่ ธันวา ค.ศ. หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า ข้อตกลงสันติภาพกรุงปารีส วันที่ ยี่สิบสาม ตุลา ค.ศ. หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ฟื้นฟูระบบกษัตริย์ วันที่ ยี่สิบสี่ กันยา ค.ศ. หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ปฏิญาอาเซียน วันที่ สามสิบ เมษา ค.ศ. หนึ่งพันเก้าสิบเก้า วันนี้ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ